เซียนหนองคาย
ครับ ครับ
เอาเป็นจังใด อากาศเย็นบ่ทางพุ้น
เย็นจ้อย
โอ้ย ทั่วถึงกันเนาะ ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
แม่น
เอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อ ฝันหยังบ่งวดนี้เฮา จ่อแล้วเด้
อุ้ย ฝันก็จะมันฝันบ่แม่นครับ จักว่าฝันจังใดดอก เกี่ยวกับรถกับลานี่ล่ะ อันนี้รถ อัน เอฟซีอยู่ประเทศนอกเพิ่นก็ฝัน เจ้าคือฝันคือกันแท้วะ
ฝันว่าจังใดล่ะจ้ะ
ว่าฝันว่าเซียนไป พาไปย้ายของ ไปย้ายห้องว่าซั่น เอ้า รถไผรถเซียนล่ะว่าซั่น เอ้า อิหยังมาฝันเกี่ยวกันวะ
จ้า
ก็เลยว่า เขาก็เลยทักมาถามว่าทะเบียนรถอิหยัง
โอ้ ค่ะ อุ้ย
จักสิแม่นบ่แม่นดอก
จ้า แต่ว่าทางเซียนก็ฝันเกี่ยวกับรถคือกันติจ้า
ก็ฝันว่าเกี่ยวกับรถล่ะ รถคันเดียวกันนี่แหละ
แน่ บ่แน่เด้ เนาะ ทะเบียนหยังเนาะ ตรงกับสูตรเฮาบ่
เข้าเป๊ะเลย
แน่ นั่น สิบ่ได้หยุมซะบ่ ทางเอาซะเปียง ทะเบียนรถหยังล่ะจ้ะ
ทะเบียนมันก็มี 9547
9547
มันก็เข้า 47 เนี่ย
แม่น จับหน้าจับหลังใส่เอานำเด้อเนาะ นี่ภายในสี่ตัวนี่ ทะเบียนน่ะ บ่แน่นอน
ก็เลยว่า ก็เลยบอกแกว่า บ่ต้องไปซื้อทั้งสามตัวหรอก ซื้อสองตัวท้ายก็พอซั่นดอก
มันหลายตัวเป็นบ่ มันเข้ากับสูตรตัวนี้
บัดนี้อยากได้หลักร้อยก็เอาหนึ่งไปใส่ ก็เป็น 147
จ้า
ก็ตัดหน้าตัดหลัง ก็เลขเฮา เอาเลขเฮานั่นล่ะ
เข้ากับสูตรบนเฮาเลยตัวนี้ 7447 นี่ให้มานี่
แม่น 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 มันก็เลขสามตัวเท่านั้นล่ะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่า อัน มื้อนี้ก็สิมาให้ฟังให้วิเคราะห์ได้ว่าจั่งใดตัวใดเป็นตา อันนี้โค้งสุดท้ายเฮานี่
เบิ่งแล้วเบิ่ง เลาะเบิ่งสูตรเบิ่งนั่นหลายนั่น
จ้า
แต่ว่าอยากให้ ย้านมันมานำกัน บางเทื่อก็สิมานำกัน บางเทื่อก็สิมาตัวหนึ่งจังซี้นะ ตามมันนะ
คือ 71 นี่บ่จ้ะ
ให้หนึ่ง ให้ติดหนึ่งเนี่ย 14 41 7 11 จังซี้นะ
โอ้ ค่ะ คือเลขติดหนึ่งนี่ อันบนนี่ ทางเซียนสิว่าหนึ่งมันสิมาแฮงแม่นบ่
แม่น คันสิเว้าไปแล้วคือรูดหนึ่งอะนะ
จ้า คืนนี้มาให้เห็นได้แท้เลขหนึ่งนี่ล่ะ
คือของเฮาเนี่ย ของเฮามันมี ถ้าแม่นจับไปได้ มันสิมี 1 17 14 16 แม่นบ่
จ้า
19
จ้า
เท่านั้นล่ะ
ที่เฮาเน้นให้ก็นี่ล่ะ 7114 อัน 7447 7117 1661 1991 แต่ก็มีเบิดเด้ล่ะเนาะ หลักหนึ่ง
มีเบิด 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 มีเบิด
เฮาจับให้
แต่ว่าผมว่าถ้ามันมาคู่กันก็สิ 1 1 นี่มาแฮงหลาย
โอ้ คือติดหนึ่งไว้นี่ มันมาแฮง
แม่น
จากที่เซียนว่ามันอยู่ข้างล่างนี่ สามงวดติดนี่ มันสิแล่นเทิงๆ ที่ดีแม่นบ่ สามงวดติดเด้ มันมาล่าง
คือจับเลขอันวนไปวนมาเพราะหยัง เพราะแล่นหา ย้านว่ามันมาบ่เบิด ก็เลยจับเป็น 74 17 14
จ้า
บัดนี้ก็ถ้าว่าศูนย์สิมาเนาะ
จ้า
ก็เอาศูนย์ใส่นำ ศูนย์แทนหนึ่ง หรือศูนย์แทนหยังก็ว่าไป
จ้า
074 จังซี่ก็ได้ ให้ภายในซุมนี้ล่ะ
จ้า จ้า คือเลขในตารางนี่ล่ะ เวียนเอาก็ได้เนาะ
ครับ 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 แต่ว่าอย่าถิ่มหนึ่ง อย่าถิ่มหนึ่ง
อย่าถิ่มเลขหนึ่งมาแฮงจังใดก็ได้
ครับ คิดว่ามาแท้แน่นอน
บักเลขล่างเฮานี่เด้ เซียนเป็นจังใด
เลขล่างก็ฝังจนจมเลยเด้
โอ้ ดังคักเด้อ บัก 9339 นี่มันจังใดมาโพดโพบักโมบักเขียบแท้
แล้วที่ออกบ่ออกแล้วซื้อไว้จนเต็มเบิดแม็กละ
แสดงว่าหยุ่มเต็มที่
เบิดแล้ว
มักแฮงตัวใด
จักมันสิเป็นจังใด มักแฮง มักแฮง
มักแฮงนี่ตัวใด หางใดจ้ะ มักแฮงนี่
แต่ 93 มันแหละ
แม่ มันดังคักแท้ละหึ มันเข้าโครง
จักแล้ว
เข้าโครงการคนละครึ่งหรือสิ เดินซื้อได้บ่บูนี่ เบิ่งทรง
จักแล้ว อันเฮาสิลงอันเอกชนมันก็สิยากแน่อยู่แหล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เอารัฐบาลไว้หลายแล้วล่ะ
จ้า
อย่างละ 10 10 20 เอาไว้แล้ว โอ้ อิ่มแล้ว
บ่ธรรมดาตัวนี้ ให้ออกมาคักๆ แล้วเนาะ 9339 มันออกมาโลดเนาะ
ออกมาโลด
คือลัดมันไว้แล้วล่ะว่าติ
แต่ว่าก็สิไปดักบนไว้ <laughs> จัก 10 จัก 20
กันตายเนาะ
เอาก็คือตัว 12 มันแล่นขึ้นเทิง
แม่น แม่นค่ะ ส่วนมากแล่นขึ้นเทิงหลายงวดแล้วเด้นี่ สำหรับเลขวิ่งล่างเฮานี่เนาะ ขึ้นบนหลายงวดแล้วจ้ะ แต่ก็มาทวนให้ FC ฟังว่าอย่าลืมเด้อเนาะ เลขบนเลขล่าง ให้ฟังวิเคราะห์เอา เพราะว่าเฮาลงแต่ต่องวด ย้าน FC เพิ่นลืม
เฮ็ดมื้อเฮ็ดนั่งเฮ็ดสูตรใหม่ขึ้นมาอีก แคบกว่าเก่า เดี๋ยวก็จังสิเฉลย เดี๋ยวมันออกมันถืกก่อน
คือว่า
เลขสี่ห้าตัวนี่แหละ
จังใดก็ผูกเชือกไว้แล้วล่ะ จอบเบิ่งเอา
ผูกเชือกไว้แล้ว คันมันออกมา คันบ่ออกมาก็หงายเงือบคือว่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่ดอก มันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ เซียนเฮาก็พยายามเต็มที่ล่ะ อยากให้ FC เพิ่นหมาน บ่แม่นว่า
โอ้ย อยากให้ถืกคือหยังนี่
แม่น บ่ว่าแต่เอฟซีเด้ โตของเฮายังซื้อเองเนาะเซียนเนาะ บ่ธรรมดาก็ซื้อเฮ็ดเองซื้อเองคือกัน
แม่น
แต่ก็แบ่งปันเอฟซีเนาะ
ครับ
เพราะว่าคันมีโชคมีหมาน
คันอยากให้ถืกเบิดนั่นละ
แม่น
ไม่แพงดอก
แม่นจ้ะ จั่งใดกะนี่ล่ะ มันตรงกับเลขฝันนี่แล้ว เลขรถนี่ 4774 นี่
ครับ
ค่ะ ค่ะ
หามันลอยออกวันขอวันคู่ 16 17 เท่านั้นละ
นั่นล่ะ ก็มีในสูตรเฮาอยู่ แต่มันสิซื้อได้บ่ แม่น จ้ะ ก็ถือว่า เลขก็นี่ล่ะ รวมๆ ต่อมๆ ให้แล้วก็อยู่ในนี่ล่ะเนาะเซียน ให้จับตาเบิ่งเอา ค่ะ
ให้ติดหนึ่ง ติดหนึ่ง
ติดหนึ่งไว้จั่งใดก็ได้เงิน
ครับ วิ่งหนึ่งโลด
จ้า คันผู้ใดมีหลายก็รูดหนึ่งเลยแม่นบ่จ้า วิ่งรูดเอาเลย
ครับ ครับ ครับ
จ้า เอา ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายคักแล้วล่ะ มื้อนี้วันที่ 15 แล้ว จั่งใดก็ 17 นี่ให้ได้เฮเด้อค่ะเซียน ให้ได้พอมีค่าปากกอกปากกา ค่ากระดาษให้เซียนแหน่เถาะ จั่งใดก็
จั่งว่าครับ เนาะ พอได้ส่งการ์ตูนเต้นนี่แม่ ส่งแต่การ์ตูนตายมาเว้ย
แม่น ให้ได้ว่า โอ้ย ไชโยโห่เฮวแน่เนาะเซียน จ้ะ
ครับ
เอา ก็ถือว่างวดนี้ก็ฝันดีแล้วล่ะ ทั้งทะเบียนรถกับตัวเลขก็ชนกัน ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟซีอยู่ทางไกลมันก็ยังฝันเห็น ก็ถือว่าฝันดีค่ะ
ครับ
เอา บ่รบกวนเวลา เฮงๆ ปังๆ ค่ะเซียน งวดนี้รวยๆ
ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีจ้า
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้คือเว้าสู่กันฟัง ทวนตัวเลขให้เอฟซีฟังจากเซียนหนองคายทั้งบนทั้งล่างเลย เอามารวมในคลิปนี้จ้ะ เลขก็ยังคงเดิมพี่น้อง เลขในตารางก็แถวด้านบน 679 แถวด้านล่าง 140 วิ่ง 7 กับ 1 แต่ทางเซียนเพิ่นว่า 1 มาแฮง ติด 1 จั่งใดก็ได้เงิน จั่งใดก็ได้เงินพี่น้อง วิ่งรูดได้เลย วิ่งไปที่ 1 มาแฮงคัก ก็ยังคงเดิม 71 74 70 14 16 17 ตัวเน้นก็ยังคงเดิมเด้อพี่น้อง แล้วก็เลขความฝัน ฝันเห็นรถนี่ค่ะ เอฟซีก็ฝันเห็นว่าพาไปขนของย้ายบ้าน 9547 ก็ยัง 4774 ตรงไปที่เลขสูตรจ้ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ ทวนให้ฟัง สำหรับเลขล่างก็ยังคงเดิม เลขล่างวิ่งไปที่ 9 เนาะค่ะ วิ่งตัวเดียวโคโล ตัวประกบมี 0 มี 8 มี 3 มี 2 จับคู่ 90 98 93 92 แต่ว่า 93 39 ดังโพดโพบักโมบักเขียบพี่น้อง ดังคักคักจ้ะ ต่อยบนไว้นำแน่เด้อค่ะ ทุกอย่างแล้วก็คือว่านั่นล่ะจ้ะ คันสายแล่นก็วิ่งไปที่ 9 ล่าง ข้างบนวิ่งไปที่ 1 แต่ว่าสาวบ้านนาว่าต่อยบนต่อยล่างไว้นำแน่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าแม่นว่าสูตรหวยนี่ กับเลขวิ่ง 9 นี่ สิมาชนเลขทะเบียนรถคือกันเด้ค่ะ แต่ว่ามันมี 95 94 97 นี่ ถ้าสิจับเอาในทะเบียนรถ แต่เพิ่นว่ามันหลายโต จับเอาแต่เลขท้าย 4774 ก็ได้ ถ้ามีดวงจั่งใดก็ถืก ก็คือเพิ่นว่าล่ะจ้ะ เอาพิจารณาเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เซียนหนองคาย ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ เอาเห็นคลิปนี้รวยๆ ปังๆ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ